สวัสดีค่ะนี่เป็น EP ที่ 27 นะคะ มีพระมาให้ดู 5 องค์ค่ะวันนี้ เป็นคลิปสั้นนะคะ นี้องค์แรกก็จะเป็นพระขุดสะเล็ก เนื้อผงนะคะ250ค่ะองค์นี้ เก่า เดี๋ยวจะให้ดูใต้กล้องนะคะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ250ค่ะ องค์ที่สองเป็น พระสมเด็จ กวยลึกนะคะนี่ พระสมเด็จ กุวัดสะพานสูงนะคะ250ค่ะองค์นี้ ดูใต้กล้องนะคะ เนื้อก็จะแตก ลายเก่าสวยค่ะ250ค่ะองค์ที่สอง องค์ที่สามเป็น โลหะนะคะเป็น พระชัยวัฒน์ อันนี้ก็จะ เคลือบเก่าค่ะ แต่งเก่าหน่อยนะคะ250ค่ะพระชัยวัฒน์ เนื้อก็จะประมาณนี้ เก็บเงินปลายทางได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าจะสะดวก โอนเงินสดหรือว่าจะให้เก็บปลายทางก็ได้ค่ะอันนี้250พระเนื้อดิน วัดกลางบางแก้วนะคะหลวงปู่บุญ พิมพ์เสียนโล้น250เช่นกันค่ะ ตาลาย มือใหม่หัดส่องพระนะ เนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ250ค่ะเก่าๆองค์สุดท้ายจะเป็น พระราหูนะคะ เนื้อเรซินเนื้อเรซินค่ะข้างหลังยัน องค์ใหญ่ค่ะ250 บาททุกองค์นะคะ EP นี้ก็ มีแค่นี้นะคะ5องค์สนใจองค์ไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับติดตาม กดติดตามด้วยนะคะเราจะมีพระ มาให้ชมกันเรื่อยๆค่ะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ